สวัสดีครับ ครับ วันนี้ก็มาเทรด อืม วันนี้กลับตัวลงไปแล้วนะครับ ปิดพอดีกันเลย อืม ไม่ทันนะครับ เปิดมาก็แนวสวยเนาะ ปตีไว้ครับ รอครับ วันนี้ผมมาเทรดเป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้เป็นวันที่ ห้า นะครับ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มาเทรดพอร์ตเต่านะครับ เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ดูเดือนนี้เราจะรอดไหม มาครับ จะได้ออเดอร์ไหมเนี่ย แนวซ้อนเยอะเนาะ แนวซ้อนเยอะถ้าขึ้นถึงก็จัดอ่ะ <laughs> ยังนะครับ ยังไง ถึงไหม ถึงไหม ไม่ถึง ไม่ถึงก็ไม่เอานะครับ โอ ที ซี ไม่อยากเทรดเช้าเลยนะครับวันเนี้ย ปกติผมว่าบ่ายผมน่าจะโอเคกว่า โอ ที ซี เขาไม่ค่อยเคารพแนวเนาะ นะ ถึงก็จัดนะ ถ้าไปถึงก็จัดนะ เอาแนวย่อยนี่แหละ โอ ที ซี ต้องแนวย่อยนี่แหละ ถึงไหม ถึงไหม ถึงจัดเลยนะ มี reject นะ มี reject นะ อืม ยุบแรงด้วย เอาไหม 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 มา ยังไง เหลืออีกสิบวิ ถึงไหม เอา โอเคนะครับ เส้นบนนะ โอ้โห มา ออเดอร์แรกนะครับ ออเดอร์แรก จะรอดไหม โอ ที ซี ปกติก็ไม่ค่อยเข้ามาเทรด โอ ที ซี นะครับ เสาร์อาทิตย์ผมก็ไม่ค่อยเทรดนะครับ แต่วันนี้ก็บ่าย ก็เตรียมเตรียมเนี่ยครับ พาเด็กๆ ล้างห้องห้องประชุมครับตอนบ่าย หอประชุมนะครับน่าจะรอดนะ น่าจะรอดนะ อือหือรอดนะครับออเดอร์แรกออเดอร์แรกชนะไปนะ เอาแค่ออเดอร์เดียวไหมเนี่ยออเดอร์เดียวผมพอไหม มายังไงก็ได้เข้ามาแล้วมันต้องให้จบงานสิอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ อีกหนึ่งออเดอร์เลิกแจ่มๆเลยนะ หนึ่งออเดอร์เอาแจ่มๆเลยนะ take profit ไหม เมื่อวานยังแถมเลยออเดอร์สุดท้ายไม่ได้แถมนะ ก็ วันนี้จะ take profit ได้ไหม อีกหนึ่งออเดอร์นะครับ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย ขออีกออเดอร์เดียว นี่ที่ doji นะครับก็กลับตัวที่ doji ตรงแนวนี้นะครับ น่าจะเป็นแนวแข็งแรงและก็แนว แนว รับเก่านะครับ น่าจะเป็นแนวต้านใหม่ได้นะครับ ถ้าตรงมาถึงผมกดขึ้นนะครับ ออเดอร์สุดท้ายนะ อืมลงมานะโอเคครับ จะรอดไหมจะไหวไหมโอ้แนวสวยอยู่นะ นี่ครับ doji เนี้ยแล้วก็ แนวต้านแนวแนวต้านด้านด้านขวาเออด้านซ้ายอะครับ ก็แนวสวยอยู่นะ เนี่ยครับ ยังไง โอ ดี ซี เขาไม่ค่อยเคารพแนวด้วยเอาหืมบ้าแล้วโอ้โหแนวสวยขนาดนี้เอาไม่อยู่ โอ้โหแล้วก็มีแท่งอ่อนแรงแล้วนะ ตรงแนวนะแท่งเขียวเขียวเล็กนะครับเขียวโดจิก็อ่อนแรงให้เราแล้วโอ้โหเอาไม่อยู่นะครับ ไม่รอดนะครับอืม ก็แนวสวยแล้วรอ pattern แล้วนะโอเคครับไม่เป็นไรครับเข้าตามรูปแบบแล้ว แพ้ก็ไม่เป็นไรครับไปต่อครับเขาอยากให้เราไปต่อนะครับ ตอนนี้ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วนะครับ แนวอย่างสวย แต่เอาไม่อยู่ มา ลงมาถึงไหม เอ ดับเบิลยู ให้ไหมอืมไปแล้ว ให้เรามาแตะให้เราก่อนเลย จะเป็นยังไงเนาะ อืมจะ take profit ก็ไม่ให้เรา อุตส่าห์รอแล้วนะ ได้ pattern แล้วนะ ตรงนี้เอาอยู่ไหม แนวนี้ก็ แนว mother bar นะครับ ถ้าปิดบน mother bar ก็ อื้อหือไปซะแล้ว มัวแต่จัดเส้นไปซะแล้ว แล้วก็ไม่ลงมา ไม่เป็นไรนะครับ รอแท่งแท่งต่อไปก็ได้ครับ แท่งต่อไปถ้าเขาเขายืนยันแนวแล้วเนาะ ถ้าแท่งต่อไปลงมาก็รอซื้อขึ้นได้นะครับ แต่เขาจะลงมาให้เราไหม รอข้างบนก็ได้ครับ อันนี้กรอบ sideway ครับ กรอบ sideway เล็ก อื้อหือ กลัวจะลงมาดิอย่างเงี้ย กลัวแท่งแดงเขาตันๆนะครับ กลัวจะลงมา จะเอาอยู่ไหมเนี่ย แนวเนี้ย อืม มี reject เนาะ แท่งต่อไปมีสิทธิ์นะ ถ้าจบอย่างนี้แท่งต่อไปมีสิทธิ์นะ pin bar อย่างนี้แหละ สัญญาณกลับตัวนะครับ ถ้า โอ้โห ไม่บาร์แล้ว ไม่ได้แล้ว โอเคครับ ไม่ได้แล้วครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ผม โอ ที ซี เนี่ยผมก็เป็นประหม่าประหม่านะ บางทีออเดอร์สวยๆก็ไม่กล้าออกออเดอร์นะครับ มันกลัวยังไงไม่รู้ครับ มันเป็น มัน มันไม่เหมือน วันธรรมดาเนาะ ใจผมเองนี่แหละไม่เหมือน ไม่กล้ากดนะครับ บางที อืม จะเอาอยู่ไหมเนี่ย อ่ะ ใจถึง แต่กลัวเขาจะวิ่งขึ้นไปหาถึงข้างบนนาน จะเอาอยู่ไหมแนวเนี้ย ถ้าหลุดไปยาวแล้ว อือหือ ผม เมื่อกี้ผม เล็งไว้ที่ไส้ของโดจิเทาเนาะ แต่ก็ นั่นแหละครับ แนวเขาอยู่ข้างบนนะครับ ราคา target เขาอยู่ข้างบนนะครับ โอ้ พลาดครับ พลาด ไม่เป็น เอาละ ถ้าแพ้อีกหนึ่งออเดอร์ stop loss นะ โอเคครับ แพ้นะครับ แพ้ไป เอาครับ แพ้อีกหนึ่งออเดอร์ stop loss นะ อันนี้ โอ้ มา doji อะไรตรงนี้ ข้างล่าง อืม แพ้ไม่ได้นะ ออเดอร์เนี้ย แพ้ไม่ได้นะครับ ออเดอร์นี้ห้ามแพ้นะ แพ้หยุดเลยนะครับ เมื่อวาน ชนะ สามแพ้หนึ่ง วันนี้ ชนะหนึ่งแพ้สองไปแล้วนะ ถ้าแพ้อีกหนึ่งออเดอร์ หยุดแล้วนะครับ จะเท่าเมื่อวานเลย มา แพ้ไม่ได้นะครับ แพ้ไม่ได้นะ ต้องมี ถ้าชนะนี้ก็ต้องมีเซตตัดสินนะครับ <laughs> ต้องมีเซตตัดสิน ต้องเอาชนะให้ได้ จะได้ไปถึงเซตตัดสินนะครับ จะให้โอกาสเราไหม อืม ขึ้นไปถึงไหม ขึ้นไปถึงเส้นผมกดลงนะ รอนะครับ รอ แพ้ไม่ได้นะครับ ออเดอร์นี้แพ้ไม่ได้ ยิ่งเล่นนานยิ่งดูไม่รู้เรื่องแล้วเนาะ มึนไปเองครับ เมากราฟ รอข้างล่างสุดเลยนะครับ ยังไง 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 ถึงไหม ถึงไหม ขึ้นไปถึงไหม อีกนิดนึง ขอขึ้นไปอีกนิดนึง ขออีกนิดนึง อีก เอานะครับ เอาโอเคครับ อือหือ กดเร็วไปนิดนึง ไม่เป็นไรครับ ก็ยังได้ตรงเส้นอยู่ อือหือ เป็นไง จะไปถึงเซตตัดสินไหม ถึงเซตตัดสินไหม นิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ลูก นิ่งไว้ ไม่ต้องขยับ นั่นแหละสวย นั่นแหละสวย อืม เรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับ เท่ากันแล้วเอา เซตสุดท้าย ขึ้นไปถึงไหม ขึ้นไปถึงผมกดลงนะ อืม ขึ้นไปไหม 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 ขึ้นไปนะฮะ ไม่ขึ้น ไม่เป็นไร ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร อืม อืม ขึ้นไปไหม โอ้ ไม่ทันแล้ว เวลาไม่ทันแล้วนะครับ ขยับตามไส้ มา ออเดอร์ตัดสิน อ่อนแรงไหม ถ้าเป็นโดจิ อืม ถ้าเป็นโดจิเขียวชิดแนว จะสวยเลย ชิดแนวเลย โดจิเขียวชิดแนวเลย โอ้โห จะขึ้นไปไหม บนแนวไหม ขึ้นไปไหม จะขึ้นไปให้ถึง ขึ้นไปไหม มา อืม ขยับหลอก ขึ้นไปให้เราไหม ออเดอร์สุดท้ายนะ อื้อหือ รอล่างแล้วกัน รอด้านล่างแล้วกัน ออเดอร์สุดท้ายนะครับ มาไม่แตะ กับ อื้อหือ อันนี้ขึ้นไปเฉย โอ้โห มัวแต่เปิด เปิดหลายกราฟอย่างนี้แหละครับ ไม่ได้เฝ้ารอ ไม่ได้เฝ้าดูนะครับ เปิดหลายกราฟก็น่าจะพลาด อันนี้ไม่สวยก็ปิดปิดไป อืม ออเดอร์สุดท้ายนะครับ ขึ้นไปได้ไหม ขึ้นไปได้ไหม ก็แท่งเขียวก็ขึ้นไปทดสอบแล้วนะครับ เขียวที่ทิ้งไส้อะครับ ขึ้นไปถึงไหม อ๋อ ไม่น่าจะถึง เปลี่ยนดีกว่า อืม รอออเดอร์สุดท้ายครับ รอออเดอร์สุดท้ายครับ จะได้ไหม เปลี่ยนไปเป็นมา ไม่คนอื่นเขาเทรดนานนานเราเทรด <laughs> เราเทรดสิบกว่านาทีเนี่ยเหมือนนานเลยเนี่ยสิบ แต่ยี่ยังไม่ถึงยี่สิบนาทีเลย แต่เหมือนตัวเองเทรดนาน รอไปสี่ออเดอร์ละ เออก็จะได้แต่ละออเดอร์หรือผมกดเร็วเกินไหม ลงมา ขอให้ลงมา อืม ออเดอร์สุดท้าย เอา นี่จบ จบยังไง จบยังไง ขึ้นไปอีกไหม ขึ้นไปไหม โอ้ ไม่น่าขึ้นไป <laughs> อืม เอา อย่างนี้เขาลงมาแล้วก็เด้งขึ้นไปมันก็เสียวๆอยู่นะ แต่เขาขึ้นไปก่อน แล้วจังหวะที่เขาเปิดปุ๊บแล้วเด้งขึ้นไปบนเส้นนะครับ แล้วเรา กดลงมันไม่เสียว เอาขึ้นไปถึงก็เอา แต่อย่างนี้ก็เสียวอยู่นะ เพราะเขาลงมารับแรงข้างล่างก่อน จะเอาอยู่ไหม ออเดอร์สุดท้าย มา ต้องอยู่สิ ต้องอยู่สิ อื้อหือ หลุด หลุดไส้ไปแล้วนะครับ ไม่น่ารอดนะครับ โอ้ว่าแล้วเขาลงมารับแรงข้างล่างก่อนนะครับ ถ้าเขา เปิดปุ๊บวิ่งขึ้นข้างบนก่อน แล้วเรามี reject แล้วกดลงอย่างนั้นมีสิทธิ์อย่างนี้ไม่น่ารอด โอเคครับ แพ้ตามระเบียบจบแค่นี้นะครับ เซ็งเลย โอ้โหสู้ไม่ไหวครับ พอแค่นี้แหละครับ จบที่ห้าออเดอร์นะครับ วันนี้ก็ติดลบไปที่ สิบเก้าจุดห้าเก้า นะครับ ติดลบไปที่ สิบเก้าจุดห้าเก้า นะครับ ลบที่ สามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เรา พอร์ตของเราอยู่ที่ ตอนนี้โตอยู่ ห้าร้อย กำไรอยู่ ห้า เหรียญครับ ห้าจุดสองหนึ่ง เหรียญนะครับ ก็จบแค่นี้แหละครับวันนี้ ครับ โอ้โห ก็ ยังไง ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ